เป็นอาชีพเสริม
ลงรถขยะมันก็เก็บไม่ละเอียดหรอกไม่หมดหรอก
ใช่ใช่ใช่
ก็มาเทนี่เนี่ย
ครับ
ที่เหลือก็เป็นของแมคโครก็เคลียร์เคลียร์
เอาแมคโครเขาเก็บแบบไหนอะ
ที่เป็นเตาเตาวางอยู่ข้างบนน่ะของแมคโครทั้งนั้น
นี่
เออเขาเคลียร์
เคลียร์ปั๊บเห็นปั๊บเก็บ
เขาก็ลงไปเก็บก่อนเนี่ย
<laughs> โอ้ยฉลาดเลย
เขาว่างเขาลงไปเก็บ
นี่ เอ้สุดยอดจริงๆเนี่ย เดี๋ยวจะไปบอกแมคโครนั้นให้เขาเก็บบ้าง <laughs> อย่าให้อายแมคโครนู่นนะ
นี่เขาจะทำอะไรเทดินนะ
ครับ
จะทำคันเทดินนะ
ใช่ใช่ไม่รู้เขาจะทำคันเทดินตรงไหนเนี่ย เอารถ
คนนั่นแหละทำไอ้ครบ ไอ้เททับขยะกันไปนะ นานแล้วเขาไม่ได้เท
ให้รถขึ้นไปข้างบนเหรอไปเทข้างบนเหรอ มันจะขึ้นไหวอ่ะ
ได้ก็รถก็ขึ้นไปเทเนี่ยข้างบน
รถเทรลเลอร์
นะ
รถพ่วงอ่ะ
เทดินนะ
ฮะ
ไม่ได้เมื่อก่อนก็เป็นรถดำก็ขึ้นไปเท
รถดำ10 ล้อเปล่า
อืม
เออ
ขึ้นได้
ส่วนใหญ่เขาจะใช้แต่10 ล้อเด้ แต่อันนี้เป็นพ่วงเด้ เป็นเทรลเลอร์อะ
เทไปทีละนั่นก่อนแล้วค่อยดันดันดันแล้วก็เทเข้าไปข้างในข้างใน
อืม แล้วทางขึ้นเขาไปทางไหนทางขึ้นนี่เหรอ แสดงว่าคน พนักงานเทศบาลทั้งหมดเลยนะเนี่ย ยกเว้นแมคโครไม่ใช่เทศบาล <laughs> โอ้ ผมว่าอู้มาหวานหมูผมแล้วนี่ถ้าไม่มีใครเก็บนี่เทได้มาดูทางนี้อ้อยเนาะ <laughs> โอ้เขาจับจองที่อุ้ยสงสัยผม เห็นเรียงไว้อย่างนี้เจ้าของเขามาอยู่จับโยนขึ้นรถเลยมั้ง เนาะ
เขาก็คัดไว้เลยหน่อยนึง
โอ้มีทั้งไอ้ดักหนูอีก นี่ โอ้ซื้อต่อเขาได้ไหมนี่ของใครนี่
ก็หยุดเขาไม่ได้มา
ฮะ
ก็หยุดเขาไม่ได้มาวันนี้
นี่
ไม่ได้มา
ซื้อต่อเขาได้ไหมนี่ ขายอันเท่าไหร่นี่
ไม่รู้
อันละ20 บาทนี่แหละ นะ <laughs> เขาจะเอาไปดักเองหรือเปล่า
ในโรงเหล็กมันนะ
นี่ โรงเหล็กไปดักอยู่ในโรงเหล็กนุ่นหนูอะ
ขายหมดส่วนมากไม่ได้
ได้อะไรมีแต่ขายขายขายเลยเนาะ
เก็บไว้ใช้หรอก
อืม ไอ้ตะกร้านี้ก็ขายได้ด้วยเหรอ
ได้ มันก็เป็นพลาสติกรวม
นี่ โอ้ ส่วนใหญ่ขายได้ พลาสติกรวมนี่ขายได้กี่บาท
รวมไม่แพง พลาสติกใสอะ ประมาณ 1 โล 5 บาท
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่รถขยะเขาก็ขับขึ้นไปที่นี่ไปเทข้างบนเหมือนกัน เดินไปดู โอ้ เป็น โอ้ย ทำไมเจ้าถิ่นเยอะจังอะ นี่ เจ้าถิ่นจะไล่ไหมเนี่ย มีแต่หนีป่ะ นี่ โอ้โห เจ้าถิ่นเยอะนะนี่ เจ้าถิ่น อู้ นู่น ข้างบนอีกหนึ่ง ไปนอนเฝ้า <laughs> ข้างล่างอีก เป็นฝูงเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้โห นี่ อันนี้น่าจะของแมคโครเนี่ย โอ้โห หมอบแล้ว หมอบแล้วครับ หมอบแล้ว โอ้ นี่ โอ้ ดูมันหมอบ ดูมันหมอบ มันหมอบ มันคิดว่าผมมองไม่เห็นมันเพราะนั่น <laughs> เอามาไปโยน ไหน เอ๊ะ โอ้ โอ้ ไม่มีทางไป ไม่รู้จะไปทางไหน ลงน้ำครับ โอ้ ไปหมดแล้ว เจ้าถิ่น โอ้ เป็นอาชีพเสริมเลยครับ โอ้ นู่น ทางขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวเราหาเก็บบ้างมั้งเนาะ เป็นอาชีพเสริมครับ โอ้ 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 เยอะจัด เอ้า เจ้าถิ่นเยอะจัด อ่ะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ